เธอไม่ต้องอธิบายหรอก ฉันรู้ว่าฉันบังคับเธอมากเกินไป ฉันจะยกเลิกงานแต่งงาน ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้นะ เธออยากทำอะไรก็ทำเถอะ อยากไปที่ไหนก็ไปเถอะ ไม่มีใครจะหยุดเธอได้ อีวาน นายหมายถึงอะไร เมื่อเธอสูญเสียความทรงจำ เธอต้องกลัวมากใช่ไหมล่ะ เธอจำอะไรไม่ได้ มันทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอเลยไม่แต่งงานกับฉันใช่ไหม ฉันเข้าใจแล้วนะ ถ้ามันทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ฉันจะปล่อยเธอไปเอง เมื่อเธอเหนื่อย จำเอาไว้นะว่าเธอสามารถพึ่งพาฉันได้ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ขอโทษนะอีวาน ขอบคุณนะ อีวาน อีวาน ขอเวลาฉันหนึ่งปี ถ้าฉันไม่ได้รักใครในหนึ่งปีนี้ ฉันจะกลับมาอยู่กับนายตลอดไป ครับ ไม่ว่าฉันจะได้รับความทรงจำของฉันกลับมา มันทำให้ฉันเอาแต่ใจครั้งเดียว แค่ครั้งเดียวนะ ไม่ว่าเธอจะไปไหน ไปนานแค่ไหน เธอจะกลับมาหาฉันต่อไป คุณซอง คุณแน่ใจนะครับว่าจะทำแบบนี้ เธอสูญเสียความรักของเธอ และสูญเสียลูกของเธอ อดีตจะทำให้เธอเจ็บปวดเท่านั้น ตอนนี้ที่เธอลืมไปแล้ว อย่าปล่อยโอกาสให้เธอจำได้ จากนี้ไปไม่มีซัมเมอร์เหวินในโลกนี้อีก มีแต่ราเชลเซีย โอเคครับ ผมมีการทดสอบทางจิตวิทยาของเธอ เมื่อเธอได้ยินชื่อเก่า เธอจะรู้สึกไม่สบายใจครับ ขอบคุณครับ คุณราเชลเซีย ได้รับมอบหมายจากสำนักงานใหญ่เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ของสาขาเรา เธอจะเป็นผู้จัดการโครงการในสาขาในปีนี้ครับ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีทุกคน ฉันหวังว่าเราสามารถทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุความสำเร็จมากขึ้นสำหรับบริษัทค่ะ เอาล่ะ กลับไปทำงานกันเถอะ คุณเซี่ยครับ มันเป็นการย้ายกระทันหันดังนั้น เราจึงไม่ได้เตรียมออฟฟิศให้คุณเลย ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ เพราะยังหลายโครงการของบริษัทอยู่ในขั้นตอนที่สำคัญ เราไม่สามารถมอบให้คุณได้ แต่คุณสามารถเข้าร่วมการประชุมที่เกี่ยวข้องได้ครับ ค่ะ จู่ๆ ก็มายัง ก็ยังเข้ามายังในกลุ่มนี้ไม่ได้เลยแฮะ แต่ตอนนี้เรามีโครงการใหม่ที่กำลังเจรจากับกลุ่มจักรพรรดิ ถ้าคุณสนใจ โอเค ฉันทำได้ โอเค เราได้นัดกับกลุ่มจักรพรรดิบ่ายนี้ครับ ขอโทษที่รบกวนคุณนะครับ เชิญครับ ผู้จัดการเซีย สวัสดีค่ะ ท่านประธานจินอยู่ที่ไหนคะ ท่านประธานจินเหรอ วันนี้เป็นวันสัมภาษณ์ผู้ช่วย ceo ท่านอาจจะกำลังสัมภาษณ์อยู่ นางสวยมาก อย่างไรก็ตามทั้งตระกูลซองกับตระกูลจินมีความแข็งแกร่งเท่าๆกัน มันไม่สามารถทำให้เขาดูถูกฉันได้ ขอบคุณค่ะ เลขที่ สี่สิบสี่ กูเซียครับ ค่ะ นิสัยและลักษณะที่คล้ายกันและหน้าตาเหมือน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาเล่ คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครคว้านายไปจากฉัน สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวกูเซียค่ะ เป็นผู้สัมภาษณ์ผู้ช่วย ceo ค่ะ ซัมเมอร์ อยู่เดี๋ยวนี้นะคุณผู้หญิง นี่เป็นการสัมภาษณ์อยู่ คุณเข้าไปไม่ได้ครับ คุณเป็นใคร เป็นคุณ ฉันราเชลเซียค่ะ ผู้จัดการโครงการของสาขากลุ่มซอง ฉันมีนัดกับคุณวันนี้ เรานัดเจอกันตอนสี่โมงเย็น ฉันรอมาเป็นชั่วโมงแล้ว แต่เห็นได้ชัดว่าคุณไม่เพียงแต่ไม่มีเวลา แต่ยังขี้ลืมด้วย ดังนั้นฉันไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไป ฉันขอบอกลากับคุณเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้น ขอโทษครับท่านประธาน เป็นเพราะผมพลาดตารางเวลาไป ทำให้เวลานัดพบกับกลุ่มซองซอซอน กับเวลาสัมภาษณ์ครับ ฉันขอโทษที่ทำให้คุณเสียเวลา กรุณาให้โอกาสฉันที่จะแก้ไขมันได้ไหมครับ เราจะรับประทานอาหารค่ำและพูดคุยเกี่ยวกับโครงการดีไหม อย่างไรก็ตาม ที่เขาขอโทษฉันก่อนฉันไม่สามารถทำให้โปรเจกต์แรกของฉันในสาขานี้พังได้ ก็ได้ค่ะ เพื่อเห็นแก่ความจริงใจของประธานจิน ฉันเห็นด้วยค่ะ อเล่ เดี๋ยวก่อน คุณเรียกผมว่าอะไรนะ ฉ-ฉันขอโทษเมื่อกี้ ฉันก็ไม่ทราบ ทำไม ตามจิตใต้สำนึก เป็นเธอไหม ซัมเมอร์เหวิน คุณเซียครับ ให้ผู้หญิงคนที่ชื่อกูเซียผ่านการสัมภาษณ์ ครับ ผู้ช่วย ceo ฟื้นแล้วเหรอ ท่านจินคะ นี่มัน คุณเป็นลมไป คุณหมอบอกว่าไม่จำไม่เป็นอะไรมาก ผมจึงพาคุณกลับมาพักผ่อนที่ออฟฟิศ คงเป็นเพราะภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำกำเริบอีกแล้ว ลำบากท่านจินแล้วค่ะ ไม่เป็นไร เป็นเพราะผมละเลยคุณเซีย ถ้าคุณเซียพักผ่อนเต็มที่แล้ว เราไปทานข้าวเย็นกันเถอะครับ ค่ะ ไปกันเถอะ พอแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ คุณเซียอยากดื่มอะไรไหม ถ้าเรามีโอกาสได้ร่วมงานกัน จะฉลองกันเสียหน่อยก็ไม่เป็นไร เปิดไวน์แดงราฟีที่ผมฝากไว้ในร้านของคุณครับ ได้ครับ ทั้งสองท่านโปรดรอสักครู่นะครับ ฉันดีใจที่ได้คุยกับท่านค่ะ ฉันหวังว่าทั้งสองบริษัทจะสามารถร่วมมือกันได้ดี เช่นกันครับ ท่านจินคะ ขอโทษนะ ผมเหม่อลอยไปหน่อย ท่านโอเคไหม ดูสีหน้าท่านเมื่อครู่ดูเศร้ามากเลยนะ ไม่มีอะไรครับ เวลามองหน้าคุณเซียทานอาหารมันทำให้ผมนึกถึงคนรักของผม เวลาฉันมองคุณจินก็รู้สึกคุ้นเคยมากเลยล่ะค่ะ ceo ของกลุ่มจักรพรรดิเหมือนไม่มีภรรยานะ ดังนั้นคนที่เขารักอาจจะอย่าพูดถึงมันจะดีกว่า ซัมเมอร์ ฉันเสียเธอนานเกินไปแล้วใช่ไหม มิอย่างนั้น ฉันจะมองเห็นเงาของเธอในตัวคนอื่นได้ยังไงกัน หรือว่าฉันไม่ได้รักเธอมากนักอย่างที่ฉันคิด ยังไม่ถึงปีก็ถูกดึงดูดโดยผู้หญิงคนอื่น และมีรักใหม่ไปแล้ว ทำไมนะ ดูสีหน้านี้ของเขาแล้ว ทำไมใจรู้สึกไม่สบายใจ ฉันเป็นอะไรไปนะ คุณเซีย ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ค่ะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อเย็นค่ะ ความร่วมมือระหว่างกลุ่มจักรพรรดิและกลุ่มซองเป็นไปอย่างราบรื่น เพียงขั้นแรกก็สามารถทำให้กำไรได้อย่างมหาศาล เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการร่วมมือครั้งนี้จึงได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองขึ้น นอกจากมีพนักงานของทั้งสองบริษัทแล้ว ยังได้เชิญบริษัทชั้นนำในเครืออุตสาหกรรมเดียวกันมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก วันนี้เธอแต่งตัวอย่างสวยงามมากเป็นพิเศษ ทำให้เป็นที่จับตามองกว่าทุกวัน คุณเซี่ยครับ วันนี้คุณสวยมากๆเลยครับ ชมกันไปแล้วค่ะ ชมกันไปแล้ว ฉันได้ยินมาว่าคุณเซียกลับมาคราวนี้เพื่อโครงการความร่วมมือระหว่างซองและจินโดยเฉพาะ ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยครับ และขออวยพรให้คุณกับคุณซองมีข่าวดีๆนะครับ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะทุกท่าน งานเลี้ยงสังสรรค์ทางธุรกิจเหล่านี้ช่างน่ารำคาญจริงๆ ทุกคนบังคับให้ฉันดื่มอย่างเดียวเลย ดื่มไม่ไหวก็ดื่มน้อยๆหน่อย ขอบคุณค่ะ หลังจากนั้นคินสลีจินดูเหมือนจะช่วยดื่มแทนซัมเมอร์เหวิน อะ คุณเมาแล้ว ต้องการให้ผมพาคุณไปส่งบ้านไหม ไม่ล่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฉันกลับเองได้ ไม่รบกวนคุณแล้วล่ะ ฉันกลับเองได้ คุณไม่ต้อง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมฉันไม่ได้คุ้นเคยกับผู้หญิงคนนี้มากนัก แต่ทำไมเธอถึงเอาแต่ใส่ใจเธอและดูแลเธอโดยไม่รู้ตัว เธอทำให้เขารู้สึกมีบางอย่างที่คุ้นเคยใจคิงซูลีจินไม่รู้ว่าราเชลเซียอาศัยอยู่ที่ไหนเธอเมามาก ถามไปก็ไม่ได้ความอะไร เขาจึงขับรถไปที่โรงแรมที่ใกล้ที่สุดและจองห้องพักให้เธอ คิงซูลีคะ คิงซูลีจิน อย่าไปนะ คิงซูลี คุณเป็นใครกันแน่ ราเชลเซีย คู่หมั้นของอีวานซองหรือ พอได้แล้ว ผมควรไปแล้ว ความรู้สึกคุ้นเคยเดิมๆ เหมือนไฟฟ้าเล่นผ่านไปทั่วร่างกาย ตั้งแต่ต้นจนจบ มีผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ นี่คือความรู้สึกของคนที่ผมคิดถึงมาตลอด ทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นความรักและความเจ็บปวดของใจผม ผมคิดว่าจะเสียไปตลอดกาลแล้ว ซัมเมอร์ เธอเป็นใครกันนะ ทั้งๆที่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยสักนิด แต่ตราบใดที่มองเห็นคุณใกล้ชิดคุณ หัวใจผมก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แม้กระทั่งทนไม่ได้ที่จะลูบไล้และสัมผัส ช่วยตรวจสอบผู้หญิงคนหนึ่งให้ฉันด้วย ราเชลเซียคู่หมั้นของอีวานซอง เช้าวันรุ่งขึ้น อืม ปวดหัวจัง นี่ไม่ใช่ห้องของฉัน ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ล่ะ คุณเซียครับ ผมไม่รู้ว่าคุณพักอยู่ที่ไหน จึงพาคุณมาส่งที่โรงแรม ขออภัยด้วยครับ อีกอย่างผมได้จองบริการอย่างบางอย่างไว้แล้ว แค่คุณโทรหาแผนกต้อนรับครับ นายคิงซูเลจิน คิดไม่ถึงเลยว่าเขาที่ดูเหมือนเย็นชาจะเป็นคนเอาใจใส่เหมือนกันนะ คุณเซี่ยคะ ทางเราไม่ทราบว่าคุณชอบอะไร ดังนั้นเราจึงเตรียมอาหารเช้าแบบจีนและฝรั่งให้ ขอให้เพลิดเพลินกับอาหารเช้านะคะ คุณเซี่ยคะ ของเหล่านี้เป็นเสื้อผ้าใหม่ล่าสุดของฤดูกาล ท่านจึงสั่งให้ห้างจัดส่งมาตามสไตล์การแต่งตัวของคุณ เสื้อผ้านี้ได้รับการซักแห้งแล้ว คุณสามารถสวมใส่ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ งั้นเราขอตัวก่อนนะคะ ถ้าคุณต้องการอะไรแจ้งแผนกต้อนรับได้เลยนะคะ อเล่ให้ฉันเป็นผู้ช่วยของเขา แต่ทำไมเขาวางท่าเคร่งขรึมไม่สนใจฉันเลยล่ะ อย่างน้อยใบหน้านี้ก็เหมือนซัมเมอร์เหวินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกด้วยลักษณะการเคลื่อนไหวของซัมเมอร์เหวิน อาเล่ไม่ควรจะไม่สนใจฉันเช่นนี้ ดูเหมือนว่าตัวแปรเพียงอย่างเดียวคือผู้หญิงที่ชื่อราเชลเซียคนนั้น คุณตรวจสอบคนที่ฉันสั่งให้คุณตรวจสอบหรือยัง ตรวจสอบมาแล้วครับ ราเชลเซียเป็นคู่หมั้นของอีวานซองของกรุ๊ปซอง เพิ่งกลับมารับหน้าที่เป็นผู้จัดการโครงการสำนักงานสาขาของกลุ่มซอง และเป็นผู้รับผิดชอบสำหรับโครงการที่ร่วมมือกับกลุ่มจักรพรรดิ ปัจจุบันคนที่รับผิดชอบก็คือเธอ สำหรับข้อมูลอื่นเกี่ยวกับเธอ ฉันสามารถหาแซกได้ปีที่แล้วเท่านั้น นอกจากนี้ไม่มีอะไรที่สามารถตรวจสอบได้ ทำไมถึงมีข้อมูลแค่นี้ ครับ ข้อมูลก่อนหน้านี้หนึ่งปีของเธอเหมือนว่าจะถูกลบไป และไม่มีร่องรอยอะไรเหลืออยู่เลย ผมยังสงสัยว่าคู่หมั้นของอีวานซองเพิ่งโผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้เมื่อปีที่แล้ว อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นผู้หญิงที่สวยงามขนาดนี้ มันเป็นไปได้ที่จะถูกซ่อนเป็นเวลานาน จู่ๆก็โผล่มาปีที่แล้วเหรอ หนึ่งปี ทำไมเวลามันบังเอิญจัง อีราเชลเซีย คนนี้มาจากไหนกัน ก็ไม่รู้ กับซัมเมอร์เหวินที่สมควรตายนั้น คงจะไม่ ไม่ ไม่ว่าเธอจะเป็นใครก็ตาม ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางฉันกับอเล่ ฉันทุ่มเทไปมากมายขนาดไหน ละทิ้งศักดิ์ศรี ทิ้งตัวตน และเปลี่ยนโฉมหน้าให้เป็นแบบนี้ ฉันจะแพ้ไม่ได้ ฉันไม่ยอม แม้ว่านายอีวานซอง อนุญาตให้ซัมเมอร์เหวินอาศัยอยู่ในประเทศ แต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งการรักษาความปลอดภัยของเธอเลย เพราะฉะนั้นซัมเมอร์เหวินจะพบเจอใคร อีวานซองนั้นรู้ทุกอย่าง ดังนั้น กูเซียผู้หญิงที่มีลักษณะเหมือนกับซัมเมอร์เหวินถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การพูดจาท่าทางก็เหมือนและยังชอบกินสุริจิน ก็ตกอยู่ในสายตาของอีวานซองอย่างเลี่ยงไม่ได้ จากข้อมูลที่ระบุว่าเธออาศัยอยู่ในประเทศดี เริ่มใช้ชื่อกูเซียเมื่อครึ่งปีที่แล้ว และข้อมูลก่อนครึ่งปีที่แล้วไม่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใด สถานการณ์นี้คล้ายๆกับซัมเมอร์เหวินมาก ซึ่งปกปิดตัวตนของตัวเองจนเกินไป มันยิ่งเห็นได้ชัดว่า ตัวตนของเธอน่าสงสัย บางทีเราควรเริ่มต้นจากการทำศัลยกรรมนี้ ฉันไม่เชื่อว่าคนสองคนมีหน้าตาเหมือนกันขนาดนี้บนโลก ดังนั้นฉันจึงไม่ตัดความเป็นไปได้ของผู้หญิงคนนั้นที่เขาเคยรับการทำศัลยกรรม และในประเทศดีจะมีแพทย์ที่สามารถใช้เทคนิคการทำศัลยกรรมอย่างสมบูรณ์แบบได้สักกี่คนกัน ตึกสำนักงานกลุ่มจักรพรรดิ ราเชลเซียมีข้อมูลที่สมบูรณ์ตั้งแต่วัยเด็กจนโต แต่มีภาพถ่ายแค่เพียงปีที่แล้วเท่านั้น นอกจากนี้ราเชลเซียไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนเก่าในวัยเด็กๆ ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่านางเป็นราเชลเซียหรือไม่ ฮึ ไม่มีปัญหาจริงๆด้วย คุณเป็นใครกันแน่ คุณเป็นราเชลเซียคู่หมั้นของอีวานซองหรือ ความจริงไม่มีอะไรที่ต้องลังเลไม่ใช่หรือ หัวใจของผมได้คำตอบแล้ว ซัมเมอร์ ไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนไปยังไง ความรู้สึกที่เธอ ความรู้สึกที่ฉันมีให้เธอไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ปกป้องคุณได้ดีพอ แต่ครั้งนี้ผมจะไม่ปล่อยคุณไปอีกแล้ว ขออภัยด้วยค่ะคุณผู้หญิง เมื่อสักครู่มีชายคนหนึ่งส่งดอกไม้ให้คุณ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการของโรงแรมจะมาส่งให้คุณทันทีครับ ดอกไม้เหรอ ใครที่ส่งมาให้ฉันกันล่ะ จะเป็นอีวาหรือเปล่า ดอกไม้ครับ ขอบคุณค่ะ ใครเจ๊ปั้มส่งช่อใหญ่ขนาดนี้มาให้เนี่ย ดอกไม้ที่สวยงามสำหรับสาวสวยคืนนี้ผมขอเชิญคุณไปทานอาหารค่ำด้วยกันได้ไหมครับ เล ใจเย็นๆสิ อย่ากังวลไปเลย ก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งไม่ใช่หรอ สวัสดีค่ะท่านจิน คุณเซีย เป็นเกียรติทานอาหารค่ำกับผมได้ไหมครับ ขอโทษค่ะท่านจิน คืนนี้ฉันไม่ว่างค่ะ ครับ ผมรู้ว่าคุณอาจจะยุ่งมาก ดังนั้นผมจึงจองที่นั่งสำหรับเที่ยงในวันพรุ่งนี้ไว้แล้วครับ เที่ยงพรุ่งนี้ฉันก็ไม่ว่างเหมือนกันค่ะ คุณเซี่ยครับ ผมคิดว่าก่อนหน้านี้เราเข้ากันได้เป็นอย่างดีไม่ใช่หรอ ใช่ค่ะ ฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างมากที่ท่านจินได้ใส่ใจดูแลฉัน งั้นทำไมตอนนี้คุณถึงหลบหลีกผมแบบนี้ คิดว่าคุณจินน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าฉันมีคู่หมั้นอยู่แล้ว คุณส่งดอกไม้มาให้ฉัน และยังชวนไปทานอาหารค่ำหรือว่าฉันคิดมากเกินไป ท่าทีเปลี่ยนไปของฉัน เพราะว่าฉันต้องผูกพัน ผูกความสัมพันธ์กับพนักงานของบริษัทซอง ตอนที่คุยกันก็ได้ยินเรื่องซุบซิบ คุณจินเคยตกหลุมรักลูกสาวของฆาตกรที่นามสกุลเหวินและยังซ่อนเธอเอาไว้ในวิลล่า ต่อมาเธอก็หลบหนีและได้ตกลงไปในทะเลสาบจนเสียชีวิต คุณจินหาเธอแทบพลิกแผ่นดิน เห็นได้ว่าคุณจินรักเธอมากขนาดไหน บางคนบอกว่าคุณจินไม่เชื่อว่ามิสเบอร์เหวินเสียชีวิตไป จึงไม่เคยยอมแพ้ที่จะตามหาเธอ คุณจินคุณจินคงลืมเธอไม่ได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ตอนนี้คุณจินกำลังขอเดทกับผู้หญิงที่มีคู่หมั้นอยู่แล้วอย่างฉัน แต่ว่าคุณหนีงานแต่งที่จัดขึ้นก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งวัน คุณได้หนีออกจากประเทศ ดี นั่นมันไม่เกี่ยวกับคุณนะ ถ้าหากผมจะขอเดทคุณ มันก็เกี่ยวกับผม ในเมื่อคุณไม่รักอีวานซอง แล้วก็ยังไม่ได้แต่งงาน ทำไมไม่ลองรับการเดทของผมล่ะ ราเชลเซีย คุณไม่รู้สึกอะไรกับผมเลยเหรอ คำพูดสุดท้ายของคุณจินทำให้หัวใจฉันเต้นแรง นี่คือสิ่งที่ฉันกลัวที่สุด ฉันมีความรู้สึกกับนาย ความรู้สึกมันทั้งแปลกและคุ้นเคย ฉันไม่รู้จะทำยังไง ทำให้คิดที่อยากจะไปให้ไกลจากคุณจิน แต่ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงความรู้สึกของการปฏิเสธแต่งงานกับอีวาน เพราะว่าฉันไม่มีความทรงจำใดๆในอดีตเลย เพราะฉะนั้นจึงอยากหาสิ่งที่คุ้นเคยค้นหาความทรงจำที่หายไป แล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่ควรที่จะกังวล และไม่กล้าก้าวออกไปแบบนี้ ฉันรู้สึกได้ว่านายคินเซรีจินสามารถทำให้คำตอบที่ฉันต้องการได้ โอเค ฉันรับปากคุณค่ะ เรามาถึงแล้ว เชิญลงครับ เราเข้าไปข้างในกันเถอะ ไม่ใช่เลี้ยงข้าวหรอ มาที่นี่ทำไมล่ะคะ วิลล่าสวนกุหลาบแห่งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำของเขาและซัมเมอร์ ฉันรู้สึกเหมือนฉันเคยมาที่นี่มาก่อน ฉันพาเธอมาที่นี่หวังว่าจะปลุกความทรงจำของราเชลเซียสักนิดก็ดี สำหรับจิตใต้สำนึกของตัวเอง เขาคิดว่าราเชลเซียผู้ซึ่งสูญเสียความทรงจำจะเป็นซัมเมอร์เหวินด้วย สถานที่นี้ดูคุ้นเคยมาก คุณนึกออกอะไรบ้างเหรอ มีภาพที่คล้ายกันเช่นนี้โผล่มาในสมองของฉันในขณะนี้ แต่มันก็หายไปทันทีเหมือนดาวตก ไม่ต้องรีบนะ เราค่อยๆไปดูกันเถอะนะ ตามจริงฤดูกาลนี้ไม่ใช่ฤดูกาลของดอกกุหลาบ แต่มีทะเลดอกไม้ที่น่าอัศจรรย์อยู่ตรงหัวมุมของเมืองนี้ซึ่งไม่น่าเชื่อเลย มีน้ำพุพร้อมน้ำพุร้อนธรรมชาติใต้สวนดอกกุหลาบ ซึ่งสามารถไล่ตามช่วงเวลาออกดอกแม้ในฤดูหนาว น้ำพุร้อนดอกกุหลาบเหรอ ฉันรู้สึกเหมือนมีคนเคยเล่าให้ฟังเบาๆในหูของฉัน ดอกกุหลาบที่ฉันได้รับเมื่อเช้านี้มาจากที่นี่ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ คุณชอบไหม ค่ะ ฉันชอบมาก คุณทำอะไรน่ะ อย่าขยับนะครับ ผมแค่อยากจะกอดคุณไว้แบบนี้สักพัก ดูเงาของเรา เราดูเหมือนคู่รักไหมล่ะ ตามทิศทางของนิ้วชี้ของเขา ฉันเห็นเงาทั้งสองร่างที่น่ากอดสะท้อนในทะเลดอกไม้ การเต้นของหัวใจก็พลาดครึ่งจังหวะ ฉากนี้ทำให้ฉันรู้สึกถึงสิ่งที่ฉันไม่เคยมีความรู้สึกมาก่อน มันทำให้ฉันนึกถึงบางอย่าง คำที่เรียกว่าความสุขเงียบสงบ มันเป็นของขวัญสำหรับคุณ จากนี้ไปดอกกุหลาบเหล่านี้จะเป็นของคุณ อารมณ์ที่เกินบรรยายในหัวใจของฉัน พบทางออกและไหลไปยังร่างกายและหัวใจของฉันเหมือนน้ำท่วม มันหยุดไม่ได้ ฉันสามารถรู้สึกถึงความสั่นไหวของปลายนิ้วได้อย่างชัดเจน ขอบคุณค่ะ ฉันรับไม่ได้ค่ะ คุณไม่ชอบหรอ ทำไมถึงไม่รับล่ะ ถ้าชอบบางสิ่งบางอย่าง มันต้องอ้างสิทธิ์ด้วยตัวคุณเองงั้นเหรอ ถ้าฉันไม่ได้บังคับให้ซัมเมอร์อยู่เคียงข้างฉันตลอดไป เธอคงไม่คิดที่จะหนีไป และฉันก็จะไม่เผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลังนั้น ฉันจะไม่มีวันเสียเธอไปอีกแล้ว